สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีพระสมเด็จ ธรรมนูญนะคะ ซึ่ง ทุกคนคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะ พี่ธรรมนูญทักทาย FC จ้า
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบินนะครับ ตำบลวังตะกูนะครับ จังหวัดนครปฐม นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้าสัวหลวงปู่บุญอธิษฐานจิตด้วย ท่านเจ้าคุณหลวงปู่บุญ นะครับเจ้าสัวเนี่ยนะครับ ประวัติที่มาที่ไปนั้นชัดเจนและแม่นยำมากนะครับมีสองพิมพ์นะครับพิมพ์ไม่มีหูกับพิมพ์มีหูนะครับ
ค่ะ
ดูนะครับเป็นพระที่สวยงดงามตระการตาซึ่งผ่านการจับพุทธคุณมาแล้วนะครับ พระนี้เป็นพระที่หล่อโบราณนะครับเป็นพระที่สวยมากนะครับจับพุทธคุณมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ข้าง ด้านหลังมีจานนะครับ
ค่ะ
เอาเราจะมาดูองค์ที่หนึ่งกันครับ
อ่ะดูรุ่นนี้ก่อนเนาะ
ดูนี่ก่อน
ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ
ดูด้านหน้านะครับ
ดูด้านข้างนะคะ
ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลัง
ด้านหลังนี่เรียบใช่ไหมคะพี่
มันเรียบแล้วมี แล้วมีจานก็มีนะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าขึ้นกล้องอาจจะเห็นค่ะเดี๋ยว เราให้ดูเป็นอันๆไปก่อนนะคะองค์ก่อน
ด้านหน้าครับ ดูด้านหลังนะครับ
องค์ที่ สามค่ะ
สาม หน้าครับ ข้าง หลังครับ
นี่องค์ที่สี่นะคะ
หน้าครับ ข้างหลังนะครับ ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้าง ดูด้านหลังครับ ตอนนี้มีหูนะครับ
ดูมี หูหน่อย
ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง
ค่ะ
ครับ ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง ต่อไป ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง ต่อไป ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง
บางองค์ก็หนานะคะบางองค์ก็บางๆนะคะ
สวยงามมากนะครับต่อไปเราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระ กันนะครับ พระเจ้าสัวหลวงปู่บุญแบบมีหูนะครับดูนะ ดูฮะ ดูนะครับสวยงามมากครับ สวยมีเกล็ดกระดีพิมพ์เสน
ไม่ชัด
ขึ้นทั้งองค์ ดูนะครับ ดูนะครับเนี่ย
ชัดชัด
ทั้งเกล็ดกระดีทั้งพิมพ์เสนขึ้นดูนะ เนี่ย เกล็ดกระดีพิมพ์เสนขึ้น ทั้งองค์ สวยงดงามมากนะครับเนี่ย สวยมากนะครับพระนี้ได้ผ่านการจับพุทธคุณมาหมดแล้วนะ จึงบ่งบอกว่าพระนี้แท้ทันยุค หลวงปู่บุญนะครับ สวยมากครับ นะ เกล็ดกระดีเกล็ดพิมพ์เสนขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ อะไรมันสวยอย่างนี้สวยจริงๆครับ เราจะมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ
หน้าหมู
มีหูนะครับ มีหู
หน้าหมู หน้าหมู หน้าหมู
สวยมากนะครับ ดูฮะนี่ยันนะครับ นี่ยันหลวงปู่บุญนะครับนี่ฮะ
หน้าหมู
เนี่ยเป็นยันนะ ยันหลวงปู่บุญเลยฮะเนี่ย นะยันเถาะนะครับ นี่นะเป็นยัน หลวงปู่บุญนะเนี่ย นะ เนี่ย ความเก่าเกล็ดกระดีพิมพ์เสนขึ้นเต็มองค์ไปหมดเลย นี่ยันนะยันนะ นี่ยันนี่ใครไม่รู้ก็นึกว่านั่นนะนี่ยันนะ ยันหลวงปู่บุญนะเนี่ย
อันนี้เป็นยัน
ยัน
อยู่ด้านหลังใช่ไหมพี่
อยู่ด้านหลังครับ
อ๋อถ้าไม่ส่องกล้องนี่คือไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย สวยงดงามมากนะครับ
อ๋อจานใช่ไหมคะ
จานครับเขาเรียกจาน จานนะครับอ่ะ เรา ก็ขอ
ใครอยากได้แบบไหนนะคะ
ใครอยากได้แบบไหนอย่างไรก็
ทักมาเลยนะคะ
ติดต่อ ทักมาเลยนะครับ
เบอร์โทรจะอยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะของพี่ธรรมนูญหรือจะทักหมวยมาก็ได้นะคะสมมุติว่าใครไม่สะดวกก็ทักหมวยได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ติดต่อให้อีกทีนะคะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ